สวัสดีครับพี่น้องสองเฒ่าเฮ็ดคริปมาอีกแล้วครับ มื้อนี้มาในตัวจังหวัด พาแม่มาหาหมอ ก็เลยมาอยู่ที่ลานริมน่าน ที่ให้เบิ่งพี่น้องว่าลานริมน่านน่ะมีหยัง นี่ ลานริมน่านก็มีอนุสาวรีย์ พ่อหลวงรห้าครับพี่น้อง อนุสาวรีย์ก็ให้คนมา ไหว้มาอันนี้พี่น้อง อืมแล้วก็มีศาลาอันนี้ ต้นก็มีศาลานี่ก็ลานกีฬาพี่น้อง ลานกีฬาริมน่าน เดี๋ยวมานี่ก็แม่น้ำน่านไหลผ่าน ก่อน เออลมเรื่นดีพี่น้องมื้อนี้บ่อันนี้ค่อยมีแดด นี่ครับแม่น้ำน่าน ทางพุ่นก็เป็นแพ ร้านอาหารบ่นะทางพุ่น แม่นน่ะสิแม่นร้านอาหาร นี่ครับแม่น้ำน่านผ่านในตัวเมืองอุตรดิตถ์ น้ำก็ถือว่าไหลอยู่พี่น้อง พุ่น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  ผู้หนึ่งถ่ายคลิปเพิ่นอยู่ โอ้นกก็หลายนกพิราบหลาย ทั้งหลังคาพุ่น ทางพุ่นก็เป็นร้านจอดรถเป็นตลาดเป็นอะไรอย่างครับ ขายของ อยู่ทั้งพุ่นหมด เบิ่งเบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง มืดครึ้มปานฝนสิตก พาย่างเลาะเบิ่งทางพี่กัน มีหยังแหน่ บ่มีสวนหย่อมบ่อยู่ข้างล่าง บ่มีสวนหย่อมมีแต่ต้นมะพร้าว ยามแลงก็สิมีคนมาออกกำลังกายนี่ล่ะพี่น้อง ลานกีฬานี่ล่ะ อืมมีแต่ต้นมะพร้าว บ่มีสวนหย่อม บักพร้าวอิหยังบุบักพร้าวคือหน่วยสีเหลืองๆเนาะ น้ำน่านก็หลายอยู่พี่น้อง นี่แหละครับ ลานริมน่านจังหวัดอุตรดิตถ์ ครับพี่น้อง พาเบิ่งรอบๆครับ อันนี้ลานอนุสาวรีย์พ่อหลวงรห้า รอบๆ ฝากพุ่นตูปลูกมะพร้าว ฝากนี่ก็สิปลูกมะพร้าวคือกันพี่น้อง มีแต่ต้นมะพร้าว เบิ่งรอบๆพี่น้อง คลิปนี้ผมมีอย่างไรพี่น้อง เข้ามาในเมืองวัดไทย ลานริมน่าน จังหวัดอุตรดิตถ์ให้เบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์สองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel ด้วยครับ สวัสดีครับ